ครับโอเคครับอี่อเนรัวันสวัสดีครับบ่าผมก่อนคนแรกครับแ้วผมได้เป็นรางวัลเว็บปอสไทยแลนด์เบรกชูนิวฟอร์ดอาชิครับคแพ่จะแปลไทยแล้วแต่ผมกลัวแปลผิดก็เลยอ่านเป็นชื่อเล้ละกันก็เป็นรางวัลที่ ภูมิใจมากครับเป็นนี่จริงวยปอเป็นอาวุธชันชีพเอาแต่เต้นที่เราใช้กันแต่ละอางนะในการสื่อสารกับแฟนคลับชาวจีนหรือว่าลงอะไรก็ตามที่อยากให้แฟนๆชาวจีนได้เห็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกได้รางวัลจากทางวยปอรู้สึกเป็นเกียรติมากครับครับผมแล้วก็ของผมนะครับนี่วยปอไทยแลนด์เบสพรอมสซิ่งอาร์ติสต์นะครับก็สุดดีใจมากทุกคนอย่างตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้รับรางวัลน,นะครับแล้วก็ ดีใจครับอ,อ,อยากขอบคุณพี่พี่แฟนคลับทุกคนคร <c oughs> ับแล้วก็ขอบคุณพี่พี่ทีมง,งานทุกคนพี่พี่สื่อทุกคนครับเพราะว่าอย่างที่บอกเสมอว่าถ้าเกิดแบบไม่มีพี่พี่ทุกคนก็พวกเราทั้งสองคนก็อาจจะไม่ได้รับรางวัลน,นี้ด้วยก็ได้ครับ, <t> บแล้วก็ดีใ,ใจที่ได้มาร่วมงานกับทางมวยปอกาล่าด้วยครับเ <t> <โด>พราะว่าพวกเราทั้งสองคนนะครับก็อย่างที่บอกมีแฟนคลับจีนเยอะครับมวยปอก็เหมือนแบบเป็นสื่อกลางนะเป็นสะพานที่ทําให้ทั้งผมแล้วก็พี่พี่แฟนคลับทุกคนได้สื่อสารแล้วก็เข้าถึงกันได้มากที่สุดครับครับผมก็ วูจริงๆแค่ทุกอย่างเลยครับมทุกอย่างที่อัปเดตฝั่งไทยก็จะแบเออฝั่งนู้นด้วยเพราะบางอย่างแบบพี่ๆก็ข้ามมาดูฝั่งนี้ไม่ได้นะและ้วก็เตรียมจะอัปเดตให้เท่ากาันอะไรเงี้ยหรือบางอย่างก็งจะแปลให้ด้วยเพราะว่าบางอย่างก็แบบเอออยากให้พี่เข้าใจด้วยเลยใช่ครับหรือบางทีแบบว่าพวกผมทั้งสองคนก็มีบินไปทํางานที่จีนบ่อยครับวันนี้ก็แฟนคลับก็จะอยากรู้แบบไปกินอะไรไปเช็คอินที่ไหนบ้างไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างก็จะพยายามอัปเดตเหมือนฟิลเหมือนไลฟ์สไตล์ให้กับพี่ๆแฟนคลับดูครับ พเวลาเราไปเตอนับที่เหมือนจีเหมือนเหมือนแม่แม่รับกลับบ้านใช่เออคือคือผมว่าความเขารู้สึกต่างกันเล็กน้อยเหมือน <c oughs> ว่าเวลาที่อยู่ที่ไทยทุกคนเหมือนแม่แม่เหมือนมาเที่ยวไทยก็เขาน่าจะเติมคำพูบ้านตัวเองนะแต่เมื่อไหร่ที่ไปไปเมืองจีน ทุกคนรู้ว่าทุกคนอยากจะให้เราทําอะไรรู้ว่าอยากอยากให้เรากินอะไรอยากให้เราไปเที่ยวที่ไหนอะไรเงี้ยทุกครั้งที่เจอเลยมีประโยคในการพูดคุยกันหลายเรื่อ,องเช่นมาเนี่ยกินนี่หรือยังมาที่นี่ไปเทีย่ยวนี่หรือยังหรือมาที่นี่แบบได้ทําอะไรนื่ยังอะไรเงี้ยมันเหมือน,นแม่ๆชวนลูกไปเที่ยวที่บ้านมันอบอุ่นครับใช่ครับรวมถึงก็ยังได้เจอพี่ๆแฟนคลับหน้าใหม่ๆเลยครับเพราะว่า เหมือนบางคนก็ไม่มีโอกาสได้บินมาหาเราที่ไทยครับก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่เราทั้งสองคนได้บินไปหาเขาแทนเพราะงั้นทุกๆครั้งที่ได้ได้บินไปหาแต่ละเมืองครับก็จะดีใจมากที่แบบพี่แฟนคลับดีใจที่ได้เจอพวกเราทั้งสองคนับำอาเวลาที่แฟนคลับเขาบินมาหาเราที่ไทยเรามีแนะนําเขาบอกว่าโอ้ยเยอะผมว่าเป็นลิสเลยตอนนี้เป็นลิสเลยครับอย่างผมชอบชอบทานอาหารก็จะแนะนําร้านอาหารที่แบบเป็นฟิลโลคอลของไทย แบบว่าทั้งในกรุงเทพด้วยต่างจังหวัดด้วยก็แนะนําพี่ๆีเขาไปครับบางที่มีแต่ชื่อทยพี่พีแฟนลัเขาจะถามว่าอ่านยังไงนะคะอ่านไม่ออกก็จะอัดเป็นคลิปวิดีโอไปครับแล้วเขาก็ไปตามกินันได้นะครับเพ่นก็บอกอร่อยอร่อยมากอย่างเช่นปลาดุสตาเตียเป็นต้นก็งงว่าปลาดุสตาเตียคืออะไรใช่ครับอย่างผมแบบต้มยำปลาทูพี่ๆีก็ฮะเราฉันจะไปซื้อจากร้านไหนสุดท้ายเขาก็ฟังไปแล้วก็ไปหาจนได้ครับ เชมาครับดีใจครับรู้สึกว่าตอนนีน้ก็หลักสเตจแล้วที่ได้พาปุณย์ยูมาดูนักไปโชว์ครับรู้สึกว่าหลักสเตจก็อยากให้มันมีความแตกต่างในทุกสเตจแล้วก็อยากให้ทุกคนสัมผัสวัฒนธรรมใหม่ทุกครั้งอย่างเช่นงานวันนี้ก็ตั้งใจดีไซน์โชว์ใหม่ดีไซน์อะไรใหม่กับงานวันนี้ให้มันพิเศษสำหรับงานอุตสาหกรรมล่าง ใช่อยู่หน้าเวทีเลยเขาอยูุ่ตลอดเวลาเป็นคนเตรียมชุดเตรียมทุกอย่างให้แบบพร้อมมากๆเลยครับมันก็ดีใจที่เหมือนผมมาเห็นเขาแต่งเพลงมาตั้งแต่ช่วงปี2ปีที่แล้วค่ะเขาแต่งเองตั้งแต่เนื้อร้องทํานองเลยรก็รู้สึกว่าแบบโอ้อยากเห็นสักวันที่ที่เพลงเขาได้ปล่อยแล้วมันก็มาถึงวันนี้จริงๆที่จครับที่เขาแต่งเพลงมาแบบมันมาจากใจของเขาจริงๆไม่แต่าเพาแต่งมาจากใจของเขามันต้องมีเราอุ้ยอุ้ย ก็เป็นเธอใช่เป็นพีเท่านั้นหรือเปล่า only you ใช่ป้าฮอปเป็นพีเท่านั้นเป็นพีเท่านั้นประมาณนั้นดีใจนะเมื่อกี้ตอนร้องเพลงบนแบ็คดรอปก็ยังมีรูปผมด้วยเหมือนอยู่กับน้องทุกที่ครับไม่ลตอนนี้เขาแต่งบพี่ีเคยฟังตั้งแต่ขั้นตอนการแต่งเคยฟังดับแรกดับแบบดับที่ยังไม่เสร็จเลยใช่ครับแบบยังโลน ยังล้นๆดับแรกเคยเห็นตอนเขาแบบว่า hey. นั่งเขียนเนื้อเนื้อเพลงครับหลังจากนั้นเขาก็หายไปนานมากๆจนมาปล่อยเลยครับคือด้วยความที่แบบฝอเขาเป็นคนมีมีไอเดียในหัวอยู่แล้วบางทีเขาก็จะแบบว่าเขาจะเหมือนนี่เหมือนชื่อเรามอลลิเบกชูฟอร์สนิวนิวฟอร์สนะครับเขาก็จะเหมือนพาทุกวิกฤิตพาแบบ ทุกขอบเขตไปได้ทําให้แบบคเขาสามารถทําอะไรออกมาได้ตัวเองก็ผมเลยเป็นส่วนหนึ่งที่แบบอยากรู้ว่าถ้าเกิดมันมาจากไอเดียเขาจริงๆจะออกเป็นไงแล้วก็ก็<ม>จะชมเขาแบบเออเขาร้องเก่งเงยอะมากนับตั้งแต่วันแรกที่แบบอยู่ด้วยกันมาครับแล้วเพลงที่สองคุ่อยเนี่ยอู้เลยเหรอครับเออคิดว่าอย่างน้นก็ปีหน้าครับขอเวลาไม่รู้ว่าจะแต่งเองหรือว่าหรือว่าจะมีพี่ๆช่วยแต่งแต่ว่าอย่างน้อยคิดว่าปีหน้านอนคิดว่าหลังจากช่วงซีรีส์เรื่องนี้สัก ใช่ครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เราเริ่มวิร์กช็อปกันแล้วนะครับครั้งแรกเริ่มกันแล้วก็ได้อ่านบทคร่า,าวๆไปแล้วก็คิดว่าหลังจากนี้ตารางทั้งสองคนน่าจะแน่นขึ้นครับเพราะว่าเตรียมเตรียมเปิดกล้องด้วยแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้ดูก็น่าจะช่วงปีหน้าครับอันนี้ประกาศเรื่องยังครับเดี๋ยวเหมือนจะมีงานไลฟ์ประกาศอยู่แต่ว่ายังบอกมไม่ได้เมื่อไหร่แต่ว่าเร็วๆนี้ครับแล้วก็แต่เราก็มุ่งหน้าแบบ ก่อนไล์อัพแล้วก็มุ่งหน้าถ่ายไปก่อนเวิร์กช็อปไปก่อนเดี๋ยวรอประกาศทีเดียวครับทุกค oh. นโอ้โหมันเข้มข้นอะเข้มข้นมากเรียกว่าพลิกแบบพลิกบทบาทจาก2เรื่องที่ผ่านมาของพวกเราทั้งสองคนเลยครับใครที่แบบว่าอยากเห็นความแบบความเท่อยากเห็นความเข้มข้นของเนื้อเรื่องผมบอกว่าเรื่องที่3เนี่ยทุกคนตั้งตารอดได้เลยครับใช่ บริการบริการนะครับเรียกว่ามีมีความเราเราติดเราติดจ well in ุ๊บอ่ะบริการเป็นแนวบอกได้เป็นแนวนักธุรกิจเป็นเชื่อเฉ่งกันในในมุมของธุรกิจนะครับใช่สนุกสนุกดีครับโตขึ้นใช่โตขึ้นทั้งคู่ครับส่วนผมอายุถ้าเกิดเทียบกับตัวละครก็น่าจะเท่าเท่ากันครับเท่าเท่ากันก็คือ22ใช่ใช่ครับ22ครึ่งครับรอนั้น มีความดิบเ่อนขึ้นใช่ครับผมเเปิดมาแล้วกผมว่าใช้คำนี้ไม่ไม่ค่อยเกินจริงเท่าไหร่แอบใช้ได้ครับรับแล้วพี่พีจะมีทีเนาะล่า,ลาคือผมว่าล่าสุดเห็นว่าแบบว่าเขาตามหาศิลปินมาคเว v e r เพลงด้วยก็เลยคิดว่าเอา้าเรายังไม่ใช่ศิลปินเราเป็นแค่นักแสดงด้วยถ้าัานมันต้องมีเพลงและหลังจากนั้นก็เลยคิดทอว่าหรือว่าเราจะต้องแต่งเพลงเข้ามาสักเพลงหนึ่ง เพื่อจะได้เป็นศิลปินให้นอนได้มาเชิญเราไปโคเวอร์ก็คิดว่าเดี๋ยวรอดูปีหน้าครับเผื่อจะแบบมีซิงเกิลใหม่เขาบานซิกปีหน้าตามความช้าของศิลปินสัญญาผมสัญญาครับว่าจะออกมาให้เร็วที่สุดครับสัญญาครับว่าปีหน้าจะออกสัญญาครับปีหน้าจะออกอย่างน้อยปีหน้าก็มีประมาณ365วันครับจะออก๋ยววันธันวาเจอกันเขาดาว ไม่ไม right? ่ไ <figured> ม <Bu> ่รอได้เสมอครับใน่รออืมออลี่ยูพร้อมซัพพอร์ต